อยากได้ส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มขึ้นใช่ไหม เปลี่ยนไอเดียให้เป็นแผนที่ใช้ได้จริงเพื่อขยายอาณาจักรธุรกิจของคุณ หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่ต้องการเติบโตอย่างก้าวกระโดดแผนธุรกิจที่เน้น การเติบโตของส่วนแบ่งทางการตลาด ของเราคือคำตอบสำหรับคุณ แผนฉบับนี้ไม่ได้เป็นแค่การเขียนแผนทั่วไป แต่คือคู่มือเชิงกลยุทธ์ที่จะพาคุณไปสู่การครองส่วนแบ่งตลาดที่มากขึ้นด้วยเนื้อหาที่เจาะลึก กลยุทธ์เชิงรุกเพื่อการเข้าถึงตลาดใหม่ วิเคราะห์ และระบุโอกาสในการขยายฐานลูกค้าในกลุ่มที่ไม่เคยเข้าถึงมาก่อน การวิเคราะห์คู่แข่งเชิงลึก เข้าใจจุดแข็งและจุดอ่อนของคู่แข่ง เพื่อสร้างความได้เปรียบที่ยั่งยืน แผนการสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่ง วางกลยุทธ์เพื่อสร้างความโดดเด่น และครองใจลูกค้าให้ได้ในระยะยาว การคาดการณ์ทางการเงินที่แม่นยำ วางแผนงบประมาณและทรัพยากรที่จำเป็นเพื่อสนับสนุนการเติบโตอย่างมั่นคง อย่ารอให้โอกาสหลุดมือ ดาวน์โหลดแผนธุรกิจฉบับเต็มเพื่อนำไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณได้ฟรี คลิกเลย